ว่าส่วนมากแล้ว3ตัวบนของห้าง ตำแหน่งที่กลับมามากที่สุดจะเป็นหน่วยกับร้อยนะคะสำหรับห้างนะ เรามาดูเนี่ย หน่วยกับร้อยถามว่า10มาได้ไหม10มาได้แต่ก็น้อยมากนะคะที่จะมาดูเลย817 817ก็คือมี7กลับมา6 2 6 2 5มี5กลับมา2 2 7 1 5นี้หลุดนะคะตรงนี้หลุด7 0 4 2 5 7 0 4 2 5 7กลับมานะคะ แล้วก็8 3 7 3 8 7 3 8ก็คือมี8กลับมาอันนี้ก็คือ8 1 7 8กลับมานะคะตรงนี้เราดูที่วงกลมไว้คือส่วนมากแล้วตัวที่กลับมาจะเป็น100กับ10สำหรับห้าง VIP นะคะ อันนี้ให้เราเอาไปเช็คตำแหน่งแล้วก็สามารถที่จะลงทุนได้เลยตามที่แม่วงมาตรงนี้ให้ดูนะคะ โอเคนะทุกคนเข้าใจวันนี้ฝนตก ส่วนมาก